มาหน่อยนะคะ ว่าชัดหรือเปล่า
ปู326เลยปู
โตนั่นละมันสิออกอะ
สาธุเด้อปูเด้อให้เมตตาลูกหลานเด้อลูกหลานแห่ง
ตัดเอาให้ครบมันสิออกตัวนั่นละ
เลขยังปู
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กับ3223
สองโต
ใช่เลขว่ามั่นใจว่ามา3กับ2แต่มั่นใจว่าเลขว่ามีศูนย์ถ้าสมมติเลขถ้ามันเข้าติดต่อกันครบ3งวดแล้ว มันจะไม่มีงวดที่4บ่มีว่าเลขสิเข้าซ้ำกัน3งวดกลาย3งวดไปคือจบ
ตอนนี้เป็นงวดที่เท่าใดครับ
เพราะว่าศูนย์เขาติดต่อกัน3แล้วงวดนี้บ่มีศูนย์
อ๋อ
มันสิมี2มาแทน
วันนี้ไม่มีศูนย์
ใช่2เข้ามาแล้ว2งวดงวดก่อน20งวดนี้งวดบางนั้น29มันสิมาอีก2งวดหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้3มันสิเริ่มมา3นั่นแหละ
มั่นใจงวดนี้
แม่น้ำนีนะครับ
3
ใช่มั่นใจมี2กับ3แต่ไม่มีศูนย์
นะครับ
แต่ไม่มีศูนย์
ถ้าสมมติเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายว่าถ้ามีศูนย์แม่นี้ก็สิบอกว่าศูนย์แค่ศูนย์เดียว
มักตัวได้มากที่สุดเนาะ
มัก2332ตัวเดียวเลยมักแฮง
ตัวเดียว
มักพศเจ้าของ
พศเกิดเนาะค่ะเนาะ
มักพศ2332
ค่ะ
พศตัวเอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมักพศค่ะวันนั้น FC มันก็ถือได้มันตัดเอาเลขวิ่งอีกแล้วพอได้หลายยันนั่นเลยเลขวิ่งเนาะได้เป็นแสนเนาะ
โอ้เลขวิ่ง FC ได้เป็นแสน
แมนเพิ่นโทรมาบอกฟังมานี่
ค่ะ
เพิ่นเอาหลักหกหลักเดียวได้เด้ให้หกตัวเดียวเนาะเลขวิ่งเนาะเพิ่นก็ไปเอาติเพิ่นก็ได้หลายเด้พอพากันอยากได้ลาวติลาวแม่นแม่นเด้
เอากัน
อยากได้เด้อค่ะ
บ่ได้มาเนาะเมื่อวานหันเนาะ
ลาวเมื่อวาน4884ป๊าดถือกันเบิดกลุ่มเลย
มื้ออื่นเด้อสั่ง
มืออื่นลาวอ่ะ
ค่ะ
ลาวมืออื่นนี่หลาหน่อยมัน
เอาตำเล่าได้ตัวใด
มันตบรถไหม
ตำเล่าร
ถคันสีเทาไหม5490ไหมงวดบางนั้นมันตบรถ84ไหม
บอก84
งวดบางวานเนี่ย
ค่ะ
งวดนี้มันตบตั้งเสาหรือหา490เลยมา90ไหม
อ๋อ
อ๋อจ้ะ
5490ลาว4ตัว
ก็เป็น90
เอาหา490ลาว4ตัวเลยเราก็ตัดออกเอา
เอาสี่ตัวเลย
ใช่
ค่ะ
ให้ FC รวยสี่ตัวเลย
45549009เนี่ยบอกครับ
เราของวัน
วันพรุ่งนี้
วันศุกร์
วันศุกร์มี9 เน้นไป9009
ค่ะ
20นะครับเนาะวันศุกร์ที่20นะครับ
90 94 95ลาวมืออื่นนี่
90 94 95
ใช่เขียนใส่กระดาษก็ได้ตัวลาวไหม
ครับ
50
ใช่
5005นำเด้อ
ใช่อีหลาน้อยบอกแล้ว ลาวมันบ่มีมันสิมีก็นี่เด้ตามทะเบียนรถเด้5490
อืมเพิ่นตกรถ
แม่น
ค่ะ เอาทะเบียนรถเลยค่ะ
แม่นทะเบียนรถเลย
5490
ใช่
แม่น้ำนีชอบ 90 ค่ะ
ชอบ90ลาวมืออื่น
ค่ะ ค่ะ
90
ไปจุดธูปลาวเมื่อวานไปจุดธูปลาวเมืองทำบุญได้408
โอ้408มันออก
จุดได้ธูป408
4822
เออ มันก็เลยออก4884 อยากได้เลขถูกแล้วบ่ทันขึ้นมาจุด
นี่บอกเลยบอกมีตัวบอกเลย ตัวเลขทูบเนี่ย
ตำลาว
ลาวก็
ลงไปในเพจอะไรเขาดูแล้ว
โอ้ยโดนจิตโดนใจเด้อขอให้ออกเลขที่ลูกหลานเขียนลงดินเด้อ
ตัวใหญ่ๆเด้อ
มันย้อนแสงได้ทาง
เลย
ไม่ย้อนแสงมาทาง
แสงยอดบ่
ไปพอดีอยู่
ลูกหลานเขียนเลขลงบาน้องน้ำของปูนี้มันเป็นน้องน้ำของปู ปูอยู่นี้ แต่ตอนนี้ลูกหลานหูซื้อว่าสองตนก็จะว่าแม่นเจ้าของอยู่ไหม มันมึนโตบ่มันมึนโตมันโตเบิด หูซึกว่าคล้ายๆแบบคือถ้าเบาแล้วไปก็สิคือว่าแม่นโตตนเจ้าของไหม บ่หูคือกันมือนี้มันแปลกๆอันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าทั้งสีห้องทั้งสีไห้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ฮู้คือกัน มื้อนี้บ่ฮู้กันว่าเป็นน้ำสาเหตุใดเด้อถ้าเสียเลขลงไปก็คือว่า เออ ผู้ดีใจคือจังไหนบ่ฮู้แต่เว้าตอนนี้คือว่าแม่นแม่นำนี้แท้ เพราะว่าเจ้าของรู้สึกว่ามันคือมันหนักเบาแบบคล้ายๆมีคนอยู่ในตัวเจ้าของไหม ตอนเนี้ย เป็นคนเฒ่าๆไหม
บอก
ไหมเอออีหลี
ปูมา
อีหลีเลยเนี่ย
ปูมา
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 พวกเองมาหากูหลายกูสิให้โชคสู มือนี่สูทะเลาะเอาโลด สูบ่ผิดหวังแท้
ปูลงปูลง
ปูเขาปูเขา
กูสิให้โชคสูลงดิน ตัวหนังสือกูสิบ่งามปานใดเด้ สูกระเบิ่งเอาเด้อกูสิรับตาเขียนบ่ฮู้ว่ากูสิเขียนออกมาตัวใดเด้อ
ครับผม
เมตตา
ตะกี้สูคือบ่บอกกูกูมั่งเขียนลงดินให้สูหมองนี้มันเป็นหนองน้ำกู
หมองอยู่ปูบ่จ้า
เออหมองลูกกู
เป็นน้องนา
อยู่มาดนละบ่ปู
กูมาอยู่นี่โดนแล้ว กูมาอยู่น้ำลูกกู
โอ้ปู
กูให้โชคลูกกูตลอด
ซื้อปูหยังเนาะครับ
กูซื้อสีโทสูหูจัก
สีโท
ปูสีสุโธ
สูมาสูบ่เคยกราบเคยไหว้กู
โอ้
ถ้ามาหอดบ้านกูสูต้องจุดธูปไหว้กูทุกครั้ง
ครับผม
กูบอกว่าให้สูมาหอดสูคือจุดธูปไหว้กู สูมาสูมาไทยเอาสูมาจุด ต่อไปสูมาสูต้องจุดธูปกล่าวคำกับกูก่อน สูอยากได้ตลอด สูต้องเฮ็ดแบบนั้น ต้องจุดธูปก่อนข้างหลังมาหอดมาถึงต้องไปจุดธูปหากูก่อน
ค่ะ
อันนี้
เขียนลงดิน
กูสิเขียนกูสิเขียนให้สู
ปูจะเขียนเลขให้นะคะ
รับตาเขียนว่าหัวมันจะออกตัวใด
3 2 6
ตัวนี้ละมันสิออกอะ
2 6
3 2 6นะคะ
สูสื่อเอาหลายๆตัดเอาให้ครบ
3 2 6
326 ชัดเจน 326ชัดบ่ครับผมชัดอยู่เนาะ
ชัดอยู่บ่พี่น้อง
อยู่เนาะพี่น้อง
คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าชัดหรือเปล่า
ปู326เลยปู
โตนั่นละมันสิออกอะ
สาธุเด้อปูเด้อให้เมตตาลูกหลานเด้อลูกหลานแห่งเงิน
ตัดเอาให้ครบมันสิออกตัวนั่นละ
เลขยังปู
เลขไทยเลขลาวสูไปซื้อเอาเลยไทยกูให้ไทย
ให้รัฐบาลไทย
ที่ละ
ค่ะ
รัฐบาล
รัฐบาลไทยวันที่1กรกฎาคม
เดือนกรกฎาคมนี่เนาะปูเนาะ
รัฐบาลไทยนะคะ เนี่ยปูอย่าเคี่ยวหมากพี่น้อง
เที่ยวมา
บ่มีหมากเคี่ยว ลูกหลานกับบ่มีแล้วปู
ลูกกูบ่ได้เลี้ยงกูเลยเมื่อวานน่ะหมากเที่ยวกับบ่มี
ค่ะ แน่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 โอ้ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
แม่ไม่ยิงฟังโทรศัพท์เขาเนี่ย
ไปแสงเอาขึ้นแน่
ผมเอาขึ้นแม่ผมนะขึ้นแม่
โอ้
ปูออกแล้วปูออกแล้ว
ปูปูปู
ปูออกแล้ว
ออกแล้ว
ขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ย ปูขึ้นออก นั่งเปี้ยงไหนบ่ครับ
ปุ่มปุ่ม
ยกบ่ไหว
ก็เป็นหยังวะมิ้นน่ะมิ้นน่ะยังแฮงเด้
เอาถือให้คุณทำไง
มิ้นน่ะบ่เห็นหยังเด้
เป็นไงไว้บ่
วิน
วินนา
บ่หูหยังเลย ตอนนี้หูสึกว่าวินยัง
เดี๋ยวให้เรานั่งเศร้าเมื่อยสักก่อนให้ตั้งสติสักก่อน
สาม
เอาเดี๋ยวตั้งสติจังค่อยลุกขึ้นนะคะ เดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ
326เด้อ
ให้
บ่เคยเป็นจังซี่เด้
มาซื้อเขียน
เคยเป็นจังว่า
โอ้ปูสีสุโธมาได้บังหัน ไว้บ่จ้าไว้บ่ นะแม่นั่นนี่นะคะ โอ้ปูมานะคะปู อ่ะนั่ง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 
มือตาบ่ได้มือตาบ่ได้บิน
มือตาบ่ขึ้นเลย
มือตาบ่ขึ้นบินยังแฮงเด้
326นะครับทุกคนเนาะ
326นะคะ FC
ในการรับชมเด้อ
326
บินแล้วก็เมื่อย
326
ใครมียาดมบ่ยาดมไม่ไหวนะ
ยาดม
มียาดมบ่
บ่มียาดมแล้วบาด บ่ได้ล็อกล็อก
ข่อยวินหนาแล้วข่อยเมื่อยข่อยสั่นไหมเขาบ่ฮู้ว่าข่อยเป็นหยังข่อยเมื่อย
เฮ็ดบ่เฮ็ด
มียาดมอยู่บ่เพชร
ครั้งแรกเลยเห็นบ่สั่นเบิดเลยน่ะ
สั่นมือสั่นเลยเนาะ
เป็นจะไดปูมาแมันบ่
นาติด
เริ่มแรก
ยาดมมาแม่
เริ่มแรกข่อยก็อยู่ดีๆแล้ว
ได้แล้วได้แล้วปลาแสงได้แล้ว
โอ้นี่เออนี่ค่อยเผ็ดแห้ง
ยาดมก็มี
แบบนั้นแบบนั้นดีบ่เนี่ย
เผ็ดเปิด
เขียนให้แม่326
326
ปู่เทียมร่าง
ครั้งแรกเลยเด้
สีสุโธปูสีสุโธ
ยาเป็นยามันเด้อ
เป็นยานำบ่
ให้เพิ่นเขียน
บ่ว่ารู้สึกว่าขีบไปเลยแล้วก็บ่ฮู้เจ้าของเลย เริ่มแรกรู้สึกมึนๆเริ่มแรกกำลังสิเขียนลงหินแล้วมันมึนๆเบิดตนเบิดโตแล้วก็บ่ฮู้หยังเลย
อืม
เว้าหยังไปก็บ่รู้บ่ฮู้ว่าเจ้าของเว้าหยัง
ยาปทุมมา
สั้นเลยแม่น้ำนี่สั้นเลยนะคะ
แม่ เมื่อยเลยบัดนี้
เพิ่นมาเคยมาเข้าแบบนี้ป่ะจ้า
บ่เคยเป็น
เอ้า
ก็ปกติเว้าแล้วก็แล้วก็คือบ่เคยเป็นจังซี่
เท่าแรกบ่ครับ
เท่าแรก
แม่ก็ถามมึงคุณพี่คำพ้องก็ได้บ่เคยเป็น
ก็บ่เคยเห็น
เขาบ่เคยเป็นจังซี่อาการครั้งแรกเลย
เห็นก็เป็นแบบข้าวเดียว
เป็นเมื่อย
เออมันมึนก่อนเริ่มแรก
แบบว่ามันแบบ
มันมึนเราหูสึกหลังอย่างของมันงมลงคล้ายๆแบบงมไปจ้ะมันหูสึกจังซั่นเราก็บ่ฮู้เลย
หลังงอมเลยติ
เออหลังงมคือจังบ่ฮู้ทีบเด้มันบ่แม่นแสดงเด้เพราะว่าบ่เป็นจังซี่อีหลี
เมื่อกี้ฮู้ตัวบ่ว่าเขียนเลขหยัง
บ่ฮู้
โอ้
เขียนอะไรหยังบ่ฮู้จักโตเลย
ครับ
326
เพราะว่าหลับตาเฮามึนไปเบิดบินเพราะนั้นหลังจากนั้นก็เมื่อยเลย
ค่ะ
เอาเขียน
บ่เคยเป็นเลยครั้งแรกเลย
FC เบิ่งเป็นไง
FC แม่น้ำนี่นะคะ วินาทีปู่ลงล่างนะคะ ปู่ศรีสุโธนะคะ
เริ่มแรกเฮาไปไหว้มันบ่ไหว้จุดธูปท่องคาถาตัวนั้นมันบ่
แม่นค่ะ
คาถาตัวนั้นแล้วก็ย่างออกมาว่าสิมาเขียนเลขใส่ดินให้มันบ่เออก็มาเขียนเลขใส่ดินให้ดีๆพอเดใหม่พอเดลงดินแล้วปั๊บเนี่ย
สาม
หูสึก
เขียนลงดิน
บอกยังบ่ฮู้ทีเลย
ค่ะ
326
หลังจากนั้นลืมหมดเลย
26เขียนลงดิน
ตัวเลขเป็น 326
ใช่
ตัวสวยๆเป็นตัวเลข
ค่ะ แสดงว่าปู่เป็นอยากให้ตัวนี้เนาะนะคะ
ตัวนี้เลย
นะวิ
แต่ครั้งแรกเลยนี่ที่เป็นบ่เคยเป็น
ปู่ลงล่างเด้อพี่น้องเด้อ
จังซี่เลย แบบว่าหูสึกเทิงห้องมันคือสิห้องสิหัวจังจังซั่นก็บ่แม่นตัวเจ้าของ
ตัวเดียวเลยครับ
326
เม็ดเดียว
นิดเดียวแขนๆเลยเนาะคนไทยเนาะ
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
ไปตัดเอาเองเด้อพี่น้อง
วงกลมเลยวงกลมใหญ่ๆเลย
รู้ว่าเลขมาแท้ถ้าแบบ
หนาๆเลย
หนูเสียปูไหม
เอา
บ่พวกพี่จำพี่มาน่ะ
เอาให้เพิ่นถือบาทเนี่ย
เพิ่นถือให้แน่บัดนี้
นะให้เพิ่นถือก่อน
ตัวนี้
เออเอานี่
เอาสั่นว่าทันเช้าอยู่
มันสั่นอยู่บ่
ปู่ย่าเทียมร่างแม่น้ำนี
สั่นแฮง
เนาะ
ครั้งแรกที่เป็นเมื่อย
ปู่ย่าเทียมร่างแม่น้ำนีเขียนลงดินให้326
รู้สึกตอนรู้สึกอยากเคี่ยวตั้งหมากเพราะว่าหมู่บ้านนี่ข่อยยากแฮงข่อยบ่ได้เลี้ยงปูเลย
ครับ
เขาบ่ได้เลี้ยงเพิ่นเด้หมู่บ้านเนี่ยเพิ่นสิได้บอกหยังบ่หมู่บ้านบ่ได้เลี้ยงยาก
วันศีลพอ
เออวันศีลใหญ่เลยบ่ได้ซื้อหมากซื้อปูมาให้เพิ่นเลยหมู่บ้านนี่ปกติข่อยเฮ็ดตลอดแหมหมู่บ้านข่อยยากข่อยเลยบ่ได้เฮ็ดเลย
ค่ะ
เม็ดเดียว
เพิ่นอยากเที่ยวหมากบ่เลี้ยงเพิ่นมื้อวานเพิ่นว่า
ปกติเพิ่นก็บ่เคยเป็นจังซี่เด้
ปู่เทียมร่างนะคะ FC ปู่ศรีสุโธเทียมร่าง
เริ่มแรกถ้า
เขียนตัวเลข
เฮาก็จุดธูปดีๆบ่
326
พอจุดธูปดีเฮายาวออกมานี่เฮาสิเขียนเลขใส่ดินให้แม่นบ่
ครับ
หลังจากที่เดตัวนี้เขียนใส่ดินแล้วหลังจากนั้นบ่รู้สึกเจ้าของเลย
อืม
มันสิมึนก่อน มันสิบอกว่าเอ้าเอากูก็รู้สึกมึนๆจังซี่มึนน้ำตัวน้ำตนแบบยุ่มยาบยุ่มยาบมึนๆๆๆพอหลังจากมึนแล้วก็บ่ฮู้หยังเลยก็คือบ่ฮู้เขียนเลขตัวใดไปก็บ่ฮู้
จ้ะ
ค่ะ
บ่ฮู้ว่าเขียนเลขเจ้าของหยังไปเด้นอกจากสิถามพวกพี่ว่าเขียนเลขหยังก็สิฮู้
ครับ
แสดงว่าปูให้แล้วตัวนี้แล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณแม่น้ำนีนะคะ
แม่น้ำนีค่ะ
ปูบนเขียน
FC กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อนะคะ
โอ้ยอย่าดมเลยบ่เคยเมื่อยมาอยู่สั่นมาเศร้าอยู่สั่น
ค่ะ
สั่นแบบโทษๆด้วยแต่หมู่บ้านเขาบ่ได้เลี้ยงปูอาจจะเป็นน้ำเขาบ่ได้เลี้ยงปูแค่หมู่บ้าน
ครับผม
เสื้อถือนับถือของเพิ่นเนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ